Everybody. My name is พิมจิริธาราเหล่าน้ำใส ประถมศึกษาปีที่1/2วันนี้จะมาอ่านนิทานเรื่องลูกหมู3ตัว
ไม่มีสีน้ำตาลไม่มีหนูไหม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
สีน้ำตาลเหรอ
มีลูกหมู3ตัวเป็นพี่น้องกัน ได้เดินเข้าป่าเพื่อหาทำเลสร้างบ้านของตนเอง พี่ใหญ่ซึ่งมีนิสัยเกียจคร้าน
เน่เน่อยากได้สีน้ำตาลแบบนี้เหรอ
เลือกสร้างบ้านด้วยฟางเพราะ
ตัวนี้ใช่ไหม
สร้างง่าย
ตัวนี้เหรอ
และรวดเร็ว
ดูหน้าใช่ไหม
น้องเล็กซึ่งมีนิสัยขยันขันแข็ง เลือกสร้างบ้านด้วยอิฐ เพราะคิดว่าบ้านจะแข็งแรง แม้จะต้องใช้เวลาสร้างนาน วันหนึ่ง มีหมาป่าเห็นหมูตัวหนึ่งผ่านมา จังหวะจะกัดลูกหมูกิน มันเป่าบ้านฟางและบ้านไม้พัง บ้านของพวกเจ้าไม่มีแรง ข้าเป่าทีเดียวก็พัง มาให้ข้ากินซะดีๆ ลูกหมูทั้งสองวิ่งหนีไปอยู่ในบ้านน้องเล็ก หมาป่าวิ่งตามไป มันเป่าบ้านอีกเป่า แต่เป่าเท่าไหร่ก็ไม่พังจึงมันปีนขึ้นไปบนก่อไฟ หมูทั้งสามรีบไปจุดไฟที่เตาผิง เมื่อหมาป่าตกลงมาก็โดนน้ำร้อนลวกได้รับบาดเจ็บสาหัส หมาป่ารีบวิ่งหนีไป และไม่กล้ากลับมาที่บ้านลูกหมูอีกเลย
อยากให้เรามันเลย
พี่ๆลูกหมูทั้งสองจึงตั้งใจสร้างบ้านหลังใหม่ให้แข็งแรงที่สุด ลูกหมู3ตัวก็อยู่ในบ้านของตัวเองอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ใครอ่ะนี่
ความเกียจคร้านไม่ทำให้สบาย
นี่ของใครอ่ะ
แต่จะนำ
นี่ของใครอ่ะ
ความเดือดร้อนมาให้ Thank you very much.
คนนี้